ดิฉัน ดาริณี นันทาวรนุช ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตวังทองหลาง กิจกรรมถนนสายอาชีพที่ท่านได้รับชมภาพ ซึ่งกำลังจัดอยู่ในขณะนี้นะคะ ได้จัดกันได้เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 27 และ 28 เดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นวันนี้ถือเป็นวันสุดท้าย กิจกรรมนี้จัดร่วมด้วยระหว่างกศน.เขตวังทองหลางสำนักงานเขตวังทองหลางและต้นซุงแอเวนิวนะคะ ซึ่งอนุเคราะห์ให้สถานที่ จุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการให้โอกาสกลุ่มวิชาชีพต่างๆ ที่ทั้งหน่วยงานของกศน.และสำนักงานเขต ได้จัดอบรมให้กับชุมชนต่างๆ ได้นำผลงานออกมาเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะคะ อีกทั้งให้โอกาสกับชุมชนได้มีอาชีพจากการจำหน่ายสินค้าในงานนี้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังให้โอกาสภูมิปัญญาชุมชนนะคะ ซึ่งได้มาเปิดตัวออกร้านสินค้า กิจกรรมในวันนี้นอกจากที่จะนำ เสนอผลงานของกลุ่มผู้เรียนแล้วนะคะ ยังมีการ สาธิตวิชาชีพต่างๆ ให้ความรู้ให้การอบรม เช่นการทำเดคอพาการทำไอศครีม การทำอาหาร ขนมขบเคี้ยว ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนและอีกมากมายนะคะ รวมทั้งงานศิลปะต่างๆ ที่ท่านจะได้ชมจากภาพ ค่ะการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งที่อยู่ในเขตวังทองหลาง และก็ประชาชนที่มาจากละแวกต่างๆนะคะ อย่างเมื่อเช้าก็มาจากอ้อน้อย มาจาก แถวนครปฐมก็มีนะคะ ซึ่งก็ได้รับทราบจากการประชาสัมพันธ์ของเรา ค่ะ ก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้จะให้ประโยชน์กับทุกท่าน
ครับผมโทษทีนะครับคุณดาริณีนะฮะอันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่จัดงานในครั้งนี้
อ๋อครั้งนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับ
ส่วนมากแล้วเราจะจัดอบรมเป็นหลักสูตรระยะสั้นในชุมชน
ครับผม
ค่ะ แล้วเราก็ส่วนมากนี่เป็นครั้งแรกที่เราจัดร่วมกับเขตด้วย
ร่วมกับเขตด้วยณสถานที่นี้ด้วยเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมฮะครับผม
ค่ะสำนักงานเขตใช่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะฟังเสียงตอบรับนะคะ จากผู้ที่เข้ามาใช้บริการ
นะฮะ
นะคะ ถ้าหากเราจะมีการประเมินผล ถ้าหากว่ากิจกรรมนี้ได้รับความสนใจ และทางต้นซุงแอเวนิวนะคะยังอนุเคราะห์สถานที่อีก
อืม นะฮะ
เราก็คิดว่าเราจะจัดในปีต่อๆไป
โอ้โหน่าสนใจมากครับครั้งวันนี้คือวันที่28 วันอาทิตย์ที่28เนี่ยเป็นวันที่2ของการจัดงานแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราจัดไปแล้วเป็นวันแรกก็คือวันเสาร์ที่ 27 นะครับ
ค่ะ วันที่ 2 ค่ะ เป็น เปิดตัวเปิดงาน
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วเนี่ย
ค่ะ
วันสุดท้ายแล้วเนี่ยพอจะประเมินในใจได้ไหมฮะว่ารู้สึกว่าผลของมันเนี่ย
มีเสียงชมมามากค่ะ บอกว่าเป็นการจัดงานที่ดี แล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆ เพราะว่าเราเปิดกว้าง ไม่ใช่เฉพาะให้กับประชาชนในเขตวังทองหลางเท่านั้น มาจากไกลๆมาจากหลายท่านเมื่อเช้าใน Facebook ก็มีท่านที่โพสต์เข้ามาบอกว่าอยากมามากเลย
คือยินดีต้อนรับทุกท่านเลยใช่ไหมฮะไม่จำกัดว่า
ยินดีต้อนรับเข้ามาได้ไม่จำกัด
อยู่เขตไหน ของใครจะมาก็ได้
ไม่ค่ะ
อ่าฮะ
โดยปกติแล้วที่เราเปิดอบรมหลักสูตรระยะสั้นนะคะก็จะมีจากหลายที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยู่ต่างจังหวัดก็มาเรียนกับเราค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เราจะจัดตามนโยบายของรัฐบาลก็คือจัดให้ฟรี
อืม
นะคะ วิชาที่เราเปิดอบรมระยะสั้นทั่วไปจะมีที่ได้รับความนิยมสูงในขณะนี้คือวิชาโหราศาสตร์ค่ะ
คืออะไรนะครับ โหราศาสตร์นะครับ
ค่ะเรามีโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภาคยิปซีแล้วก็โหราศาสตร์แผนภาคและวิชา
โหราศาสตร์เมื่อกี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือมีการที่เปิดโอกาสสอน
นั่นคือนักศึกษาที่จบจากกศน.วังทองหลางแล้วแล้วก็รวมตัวรวมกลุ่มกันตอนนี้เขาจัดตั้งเป็นชมรม
ด้วยหรือเปล่าฮะ อ๋อ เป็นชมรมโหราศาสตร์
คนรักโหราศาสตร์
คนรักโหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของชมรมเนี่ยก็ให้สมาชิกในชมรมได้มีเวที
อ่า
แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ เขาได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันแล้วนอกจากนั้นเขายังมีโอกาสได้ไปรับออกให้บริการกับ
อืม
เอกชนต่างๆด้วยค่ะ
อ๋อครับผมอ๋อฮะมีรายได้ด้วยแต่หมายถึงว่าโหราศาสตร์นี่ก็จะกระจายไปทั่วไม่ใช่เฉพาะอยู่ในเขตวังทองหลาง
มีอาชีพมีรายได้ สุดท้ายค่ะ อ๋อไม่ค่ะจากหลายที่ก็มาศึกษาค่ะ
มาศึกษาอ่าฮะ
คือคนที่เรียนโหราศาสตร์แล้วจะค้นคว้าแสวงหาที่จะไปศึกษาตามที่ต่าง
แต่ก็มีชมรมของเราที่สามารถมาอยู่ร่วมกันปรึกษาหารือกันได้นะอยู่ตรงที่ไหนนะครับสถานที่อะฮะ
ๆเรามีชมรม ค่ะมี สถานที่เขาสถานที่ตั้งเขาจะอยู่ที่ ตลาดแฮปปี้แลนด์
อ๋อแฮปปี้แลนด์นะครับ
นะคะแต่เวลาที่ประชุมกันครั้งแล้วแต่จะเปลี่ยนแล้วแต่เขาจะสับเปลี่ยนไปเช่นบางครั้งก็ใช้สำนักงานของกศน.วังทองหลาง
อ๋อ อ่าฮะ
บางครั้งก็ใช้สถานที่ชมรม
แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ชม คลิปนี้อยู่นะฮะถ้าเกิดเขาอยากจะสนใจเกี่ยวเรื่องพวกโหราศาสตร์อยากไปศึกษาเนี่ยเขาจะไปติดต่อได้ยังไงที่ไหน
ค่ะ ติดต่อได้ที่กศน.เขตวังทองหลางค่ะ
พอจะหมายเลขโทรศัพท์ได้ไหมฮะจำหมายเลขไม่ได้ไม่เป็นไรฮะอย่างนั้นก็ขอให้แบบว่าไป
จำหมายเลขไม่ได้
search หาใน Google ก็ยังมีไหมฮะในเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะกศนนะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร
เขตวังทองหลาง เป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลากหลายคุณประโยชน์ให้กับประชาชนทั่วๆไปอย่างยิ่ง
เรานอกจากภาษานอกจากโหราศาสตร์แล้ววิชาที่ได้รับความนิยมตอนนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ก็มีภาษาอังกฤษด้วยโอ้เยี่ยมเลยฮะฮะ
และภาษาจีน ค่ะ เน้นการสนทนาค่ะ
อืม
เราเปิดเมื่อปีที่แล้วนะคะมีจัดได้หลายรุ่น
อืม
ค่ะ
อืมเป็นแบบฟรี
ฟรีค่ะ
ฟรีด้วยนะครับ
ฟรีหมดค่ะ <laughs> ทุกวิชาฟรีหมด
น่าสนใจมากเลยอ่ะ อันนี้ต้องแรงกับงานประชาสัมพันธ์อย่างยิ่งเลยเพราะว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ AEC เนี่ยเริ่มจะฮะนับถอยหลังกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงทางด้านภาษาถ้า
ค่ะ ค่ะ
conversation ได้ก็คือการสื่อสารได้ก็มีชัยไปได้เยอะแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราจะเน้นการสนทนา
นะครับ อืม
เพราะส่วนมากกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาอบรมมักจะเป็นผู้สูงอายุ
อ่าครับผม
ผู้ที่ผ่านวัยเรียนแล้วเขาก็จะไม่เน้น
อ่าฮะ
grammar
ใช่ครับผมขอให้สื่อสารได้ก็เรียกว่าโชคดีแล้วนะถ้าเกิดว่าสน
เพราะเขาจะไม่ไปสอบ ค่ะ ค่ะ และในเร็ววันนี้ก็น่าจะประมาณต้นเดือนสิงหาเราจะเปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะสถานที่เรียนก็วัดสามัคคีธรรม
เนี่ย ควบคู่กันเลยเหรอฮะในลักษณะที่แบบว่าในช่วงเวลาเดียวกันมีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษ
ค่ะอย่างภาษาจีนเนี่ยจะเปิดวันจันทร์กับวันพุธ
วันจันทร์กับวันพุธ
ภาษาอังกฤษก็จะเปิดวันศุกร์
วันศุกร์วันเดียวในหนึ่งอาทิตย์นะครับช่วงเวลาไหนครับผม
ค่ะ วันศุกร์วันเดียวค่ะ ส่วนมากเช้าถึงเย็นนะคะ
เช้าถึงเย็นเลย
3 โมงเช้าถึงบ่าย 3
สามเขาคือถ้าเกิดมาเรียนเนี่ย แบบว่า conversation ไปช่วงนั้นทั้งหมดเลยแบบว่า สเปคกันได้ตลอด
ค่ะ
คุณครูก็จะสอนเราคุย
อาจารย์ท่านก็จะเตรียมบทสนทนาให้ออกมาฝึก
สนทนา
ให้ออกมา
อืม
มีรีแลก
กล้าพูดกล้าอะไรคุยด้วยภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ หลังจากการที่ไปสัมภาษณ์นักศึกษาหลายท่านเนี่ยก็บอกว่ามีความมั่นใจขึ้นจากที่ไม่กล้าคือคนไทยส่วนใหญ่แล้วได้เรียนแต่ว่าไม่กล้า
อืม อายด้วยแล้ว ไม่กล้าฮะ
ค่ะไม่กล้า
กระดาก
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ใน classroom เลยนะเราสามารถคุยกันได้แบบภาษา
ค่ะ
อังกฤษล้วน
อย่างเช่นท่านใดมีข้อคำถามก็จะเอาคำถามที่ตัวเองประสบมาถามอาจารย์จะก็ตั้งประโยคให้
ๆอืม อ๋อครับผม
แล้วบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีคืออาจารย์ก็จะพาไปพบกลุ่มเช่นไปวัดพระแก้วเนี่ยค่ะ
อืม
ไปศึกษาไปเรียนรู้อะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมให้ด้วยเนาะโดยปริยายอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่มีให้นะครับแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยฮะดนตรี
ได้ค่ะมีค่ะ ที่มีให้ ในเรื่องของดนตรีเนี่ยทางเรากศน ยังไม่ได้เปิดตัว
ครับผม
ค่ะแต่ทางต้นสูงแอเวนิวนะคะได้มีการประสานกันและทางต้นสูงแอเวนิวเนี่ยก็อยากจะให้เราเนี่ยส่งเสริมวิชานี้ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมการ
อืม จำเตรียมการอยู่แต่อนาคตเนี่ยคิดว่ามีแน่นอนนะครับเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังนอกจากนี้ก็จะมีผมเมื่อกี้เห็นผ่านไปมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
นั่นก็คือหลากหลายอาชีพของเรา
เลยครับคือดูแล้วน่าสนใจอย่างยิ่งและเสียดายแทนที่คนที่ไม่ได้มางานนี้ที่ไม่ได้ทราบข่าวก็เลยเอาเป็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้จัด
ค่ะ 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 ครั้งแรก
ขอให้แบบว่าใครที่ชมคลิปนี้แล้วทราบไว้ก่อนว่าต้องติดตามข่าวต่อไป
ค่ะยินดีค่ะ
ก็อาจจะมีการงานประชาสัมพันธ์ซึ่งคงจะต้องขออะไรนะฮะเกี่ยวเรื่องข่าวสาร มีการอัปเดตเนี่ยขอคุณนลินีผู้อำนวยการเนี่ยช่วยบอกพวกเราด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะคงจะต้องขอเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรต่างๆที่เป็นช่องทาง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ ค่ะ
ที่ให้พวกเราได้รับทราบว่าจะจัดอีกเมื่อไหร่
ยินดีค่ะ ท่านสามารถที่จะเข้าไป search ในกูเกิล
อ๋อยิ่งดีสะดวกฮะ
พิมพ์สำนักงานกศนเขตวังทองหลางอะค่ะ
อ๋อครับผม
ภาษาไทย
ก็ง่ายสำหรับทุกคนแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับใน Google เนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ ก
สำนักงาน
ศน
กศน.
เขตวังทองหลาง
แค่คำว่ากศน.เขตวังทองหลางก็จะเจอแล้วเกิดกิจกรรมของเราเยอะแยะไปหมดโปรแกรมอัปเดตอะไรใหม่ๆซึ่งเราไปเปิดดูได้เลยในข้อมูลตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมยังไงต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับ การที่มีอะไรดีๆให้กับประชาชนทั่วๆไปไม่เฉพาะเขตวังประชาชนเขตวังทองหลางเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ มาจากต่างจังหวัดก็มียินดีค่ะ
มากันได้เลย ก็ แสดงว่า ครั้งต่อไปเนี่ย
ค่ะ
อาจจะจัดที่ต้นซุง Avenue อีก
ถ้าหากทางต้นซุงยังอนุเคราะห์เรา
หรือที่ไหน ยังอนุเคราะห์สถานที่กับกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ค่ะ ใช่
เราก็จะได้มาเจอกันอีกที่จุดนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนคงจะล้นหลามมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดตัวครั้งแรก
ค่ะ พอดีฝนตกด้วยฝนตกหนักค่ะ <chuckles> ในช่วงนี้
ฝนตกด้วยนะครับ ทุกอย่างต้องขอขอบคุณคุณนารินีที่ให้เวลาตรงนี้กับพวกเรานะครับได้ทราบเกี่ยวเรื่องความเป็นมาของกิจกรรมดีๆครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ